นี่เหลือมดแดงตัวเล็กๆช้างตัวเบ้อเร่อ ถ้ามดแดงไม่รวมตัวกันนี่มันโอ้ยยากนะลูกนะ ไม่สามารถที่จะล้มช้างได้นะลูกนะ ช้างก็ช้างขี้กากขี้เกื้อน เออถ้าเป็นช้างเผือก ที่สง่างาม เปรียบเสมือนพระอริยะผู้ทรงธรรมทรงวินัยที่สะอาดสะอ้านศีลบริสุทธิ์สมาธิบริสุทธิ์ปัญญาบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์พุทธผ่อง นั่นเลช้างเผือกช้างเผือกช้างเผือก เปรียบพุทธเจ้านั่นคณะสงฆ์สาวกนั่น อันนี้มีแต่ช้างขี้กากขี้เกลื่อนเต็มอยู่เพราะยศถาบรรดาจากความสรรเสริญเดือนจ่อพิจารณาเอานะลูกนะ มันเป็นเปรตเป็นผีทั้งนั้นน่ะ เมื่อยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่กว่าธรรมกว่าวินัย เมื่อลาภสักการะใหญ่กว่าธรรมกว่าวินัยก็ดังที่ลูกเห็นนี่ พระองค์สังฆราช พระองค์ออกมาปกป้องศาสนา ต้องการที่จะทำสังคายนาใหม่ ผมก็ดีใจนะ แต่พระ จะยอมเดี๋ยวลูก นี่ ลาภสักการะนี่เต็มท่วมหัวอยู่นี่เงินทองก็เต็มท่วมหัวอยู่นี่ จะมาทำสังคายนาไม่ให้พระจับจ่ายใช้สอยเงินทองได้ยังไง ไม่ให้พระเล่นนู่นเล่นแชร์ได้ยังไง ไม่ให้พระเทศแหล่เทศเสียงไม่ให้พระทำเครื่องรางของขลังขายได้ยังไงนั่น ไม่ยอมนี่แหละพระส่วนมากที่หลายแสนก็จะลุกฮือขึ้น ประชาชนผู้ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวก็จะเข้ากับพระกลุ่มนั้น พระก็จะเข้าไปในกลุ่มนั้นเยอะ เหมือนการทำสังคายนาครั้งที่สอง ที่พระยศเถระกับพระเรวตเถระนั่นแหละ แยกกันเป็นฝูงไปเลย ฝูงนั้นเป็นหมื่นเป็นแสน เห็นไหมล่ะ ตั้ง กฎระเบียบ ทำลายหลักธรรมหรือวินัยขึ้น พระอรหันต์ มีไม่กี่ร้อยรูปนะลูกนะ รวมตัวกันทำสังคายนา พวกนั้นจึงแตกไปเป็นมหายาน นี่เป็นอีกลัทธิต่างๆแตกแยกกันไปเพื่อลาภสักการะความสรรเสริญเดือนจ่อไปในญี่ปุ่นบ้างก็มีเมียมีลูกได้ ไปในจีนก็ดังที่เราเห็น ไปในไต้หวันก็ยังเราที่เห็นไปในเกาหลีก็เหมือนที่เราเห็น เห็นไหมลูกเนี่ย ช่วงนั้นเลยช่วงการทำสังคายนาครั้งที่สอง ที่พระกลุ่มใหญ่ ยก วัตถุสิบประการขึ้น เพื่อลาภสักการะความสรรเสริญเดินจ่อมันก็ต่อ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 มาจนถึงโน่นจนถึงปัจจุบันนะ ใครเป็นคนรื้อฟื้นใหม่ นี่นะพระโมคคัลลีบุตรกับพระเจ้าโสกมหาราช เห็นไหมล่ะใครเป็นผู้ดูแลท้าวมหาพรหมท้าวสักกเทวราชท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ เวลาที่พระโมคคัลลีบุตร เขียน วิสุทธิมรรค โน่นมหาบพิตรท้าวสักกะโน่น นำสมอจากป่าหิมพานต์โน่นเอามา ประเคนหรือมอบถวายเพื่อเป็นยารักษาโรค ถวายเป็นยารักษาโรคให้กับพระโมคคัลลีบุตร อย่าเชื่อด้วยอ้างตำรา มันก็เป็นจริงอย่างนั้น หลวงปู่เชื่อขนาดนั้น หลวงปู่เห็นตั้งแต่นู่นตั้งแต่เราอยู่ป่าอยู่เขานู่นฝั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 น เราไปเที่ยวป่าหิมพานต์มาแล้วนะ เห็นพวกฤาษีนั่งอยู่ใน ศาลาในวิมานที่ไม่มี ไม่ไม่มีเทวดาอยู่นะ เออฝันแปลกนะ ฝันเรื่อยเลยอยู่ป่าอยู่เขานี่เป็นอย่างนั้นแหละ อยู่ภูเมงเราก็ฝันไปเที่ยวบ่อย ไปอยู่สันภูสันแถวนู่นภูชีฟ้าแถวนู่นแถวไอ้ไอ้ดอยเมฆกาสลองซัดขึ้นไปห้วยหินฝนแถวแม่จันอุ้ยแถวอ่างขางซัดขึ้นไปแถวผาแดงซัดขึ้นไปทางด้านนั้นภูเมืองนะเปียงหลวงซัดก็ไปทางด้านเปียงแหง ซัดก็ไปทางด้านนั้นทางด้านไอ้เมืองแทมซัดก็ไปหัวลางอุ้ยฝันตลอดเลยนะไปเที่ยวป่าหิมพานต์ ไปชอบไป ว่าจิตมันยึดเลยฝันฝันบ่อยนะ ป่าหิมพานต์นั่นเป็นสถานที่ที่เหมือนกับนี่ โลกมนุษย์นี่ มีภูเขาด้วย เป็นโขดหินเอ้ยถ้าว่าภูเขามันก็ไม่ได้ใหญ่เลยนะ เป็นโขดหินสลับซับซ้อนโอ้ยเหมาะแก่การทำจิตภาวนามีหน้าพวกพวกฤาษีชีไฟนี่ ผู้มีฤทธิ์จึงไปภาวนาอยู่ที่ป่าหิมพานต์ เนี่ย เห็นหลวงปู่แหวนตุจินโน กับหลวงปู่ตื้ออายรธรรมโมไปเห็นนี่แหละ <laughs> เออไปอยู่ป่าหิมพานต์นานพอกลับมา อยู่ที่ประเทศลาวนี่ร่างเป็นหิน หลวงปู่แหวนตุจินโน หลวงปู่แหวนตุจินโน เห็นดิอ้าวท่านฤาษีมาหาอะไรโอ้ยว่ากำลังมองมองหาร่างตัวเองไปอยู่ป่าหิมพานต์นานว่าเฮ้ย ท่านสำเร็จแล้วท่านเห็นหรือยัง <laughs> เห็นร่างผมไหมว่าโน่นเลยเป็นหินอยู่โน่นว่า หลวงปู่แหวนตุจินโนนั่นไงนั่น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 เป็นหินแล้วว่า <laughs> นาน จะสมัยไหนไม่ทราบจนร่างกายเป็นหินแล้ว นี่เห็นไหมล่ะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นนะฝันเออแปลกนะ จะมีวิมานว่างๆพวกฤาษีไปนั่งภาวนาเฉยอยู่นั่นแหละ เออเราฝัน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 นี่แปลกๆนะเรานี่เนี่ยฝันนี่ <laughs> ก็สนุกดีนะ นี่วิมานข้างๆไปก็เรียงเป็นแถวก็มี สลับซับซ้อนอยู่ในโขดหินก็มีก็เป็นวิมาน แต่ละวิมานแต่ละวิมาน จะมีเทพพระบุตรและเทพธิดาอยู่ เข้าได้นะ วิมานใกล้ๆกันตั้งเรียงเรียงเรียงกันไป เออแล้วก็คุยกันเหมือนเรานี่แหละนะ ใส่ชฎาก็มี ไม่ใส่ชฎาก็มี แต่ลุงผมไม่เห็นต้นสมอนะ อืมไม่เห็น เห็นแต่ต้น นี่ ต้นที่ ตามภาษาทางโลกว่า เป็นภาพสวยๆเป็นผู้หญิงนี่แหละ ต้นไม้ต้นนี้แหละ ที่คนทางประเทศลาวนี่ เอามาขายแถวนี้ว่าต้นมักกะลีผลนาลีผลนี่แหละ เอออันนี้เราเห็นแต่ต้นนี้ แต่เราไม่เห็นพวกไอ้ฤาษี ก็ไปนั่งอยู่บนนั้นนะ เราเห็นแต่พวกเทวดาใส่ชฎาบ้างไม่ใส่ชฎาบ้าง ไปเด็ดเอา ไอ้ไอ้ไอ้ผลมักกะลีผลนี่เอามา เสพกามอยู่โคนไม้บ้างอยู่ที่ตรงไอ้กิ่งไม้บ้างเต็ม ฝัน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 อู้แปลกๆนะ อย่าเชื่อเพราะว่านี่ก็ฝัน อยู่ในกฎพระไตรลักษณ์ญาณพูดถึง ผู้ที่ทำสังคายนา จึงเชื่อว่ามหาบพิตรท้าวสักกะเป็นผู้ดูแลพระโมคคัลลีบุตร นำสมอจากป่าหิมพานต์ มาให้กับพระโมคคัลลีบุตร เพื่อปรุงเป็นยาไอ้เพื่อฉันเป็นยา โอ้เพียรเพียรพยายามตลอดนะพระโมคคัลลีบุตรนี่นะ ไม่หลับไม่นอนละเพื่อจดตำราละ ไปโน่นนั่งเรือไปโน่นไปจนถึงศรีลังกาโน่น ไปศึกษาหาความรู้ตรงนั้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้ยความทรงจำแม่นนะ โมคคัลลีบุตรเพราะเป็นพรหมนี่ใช่ไหมล่ะจุติเกินใจจากของโลกนี่ลงมาสู่โลกมนุษย์นี่ มันก็มีสติกำลังปัญญามีความทรงจำเป็นเยี่ยมที ใช่ไหมล่ะ ระดับไหนล่ะโมคคัลลีบุตรน่ะ อีพวกเรานี่โอ้ย พูดปั๊บลืมปั๊บพูดปั๊บลืมปั๊บแล้ว นี่แหละพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยจึงเต็มในศาสนาเรา ไปยกเอาคัมภีร์นั้นมา ไปยกเอาคัมภีร์นี้มา โอ้ ญี่ปุ่นเขาก็ยังมีลูกมีเมียได้นี่ เขาก็เป็นชาวพุทธเหมือนกันนั่น คนจีนก็เห็นไหมล่ะเขาก็เป็นอย่างนั้นเขาก็เป็นชาวพุทธเหมือนกันนั่น เกาหลีก็เป็นอย่างนั้นก็เป็นชาวพุทธเหมือนกันนั่นไปแล้ว แต่นี่คือฝ่ายฝ่ายเถรวาท หลวงปู่เชื่อได้ยังไงว่าเป็นฝ่ายนี้เป็นฝ่ายของแท้เชื่อด้วยภาคปฏิบัติ หลวงปู่ไม่ได้โง่นะ หลวงปู่ต้องพิจารณาไตร่ตรองอย่างดีซะก่อนเราจะลองกับปฏิบัติดู ถ้ารู้ถ้าเห็นตามนี้เราจึงจะเชื่อลงใจ ว่าหลักธรรมหลักวินัยนี่คือของแท้ นั่นนะ นี่พอปฏิบัติที่จะเป็นฆราวาสที่ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก็ซัดใหญ่เลยที่เราเนี่ยนะเดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระจังว่าทั้งวันนะจะว่าทั้งวันนะ นี่ปั๊บก็เข้าสวดมนต์ นั่นเพราะมันง่วง นั่งภาวนาจักพักง่วงโงกง่วงก็เดินเข้าเข้าเข้าทางจงกรม ออกจากทางจงกรมสวดมนต์จะนั่งภาวนาหน่อยโงกง่วงนั่นหลวงปู่จะอยู่งี้ถ้าเป็นฆราวาสนะ ซัดหนักเลย ในช่วงที่ได้การเข้าพรรษา เก็บงานอะไรเรียบร้อยนี่แหละเราเนี่ยเรื่องใจตั้งหลังมาเราถือศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อโอ้เข้มงวดกวดขันจริงๆนะเรานี่นะไม่ใช่ว่าเราจะเป็นมักโกเออเป็นไอ้คนเลวๆจำๆเหมือนหมูเหมือนคณะที่อยู่ทางโลกนั่นแหละ เราปฏิบัติธรรมแต่อายุสิบเก้าปีนู่น ไม่มีหรอกที่คำว่าที่ต้องตีตัวเองนั่นน่ะ เราไม่ใช่พวกผีบ้านี่เราไม่ใช่พวกไอ้กุ้ยข้างถนนนี่ เราสมบูรณ์ของเราแห่งผู้ดี ตามธรรมตามวินัยเรามีของเรานี่ เรื่องบุญเรื่องกุศลของเรานี่เราเชื่อเลื่อมใสมาตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรมาเนี่ยเรื่องบุญเรื่องบาปดูแลพ่อแม่อย่างดีไม่มีคำว่าทำให้พ่อแม่เดือดร้อน ไม่มีคำว่าทำกิริยาท่าทางที่เลียจำตามให้พ่อแม่เดือดร้อนเราไม่มี เห็นแล้วพ่อแม่เจ็บก็ได้ปล่อยก็เหมือนงูกัดแม่เราปีนั้นน่ะงูเห่าว้ายแล้วเราแบกพ่อแม่เราวิ่ง มือดึงตาสองข้างไว้ตลอดตลอดตลอดหักไม้ค้ำไว้แต่ท่านจะหลับห้ามหลับห้ามหลับยิกแล้วก็ทุบแม่ด้วย ให้แม่รู้สึกตัวจนถึงโน่นจนถึงโรงพยาบาล สมัยก่อนนี่ถนนมันไม่เป็นอย่างนี้นี่ ว้ายถนนมันเละๆตุ้มเป๊ะรถนี่มัน เอารถเข้าไปฉลับไปซ้ายไปขวาบางทีก็ต้อง ลงจากรถเข็นรถ นั่นเป็นขนาดนั้นในสมัยก่อนนั่นน่ะไม่ใช่ว่าถนนหนทางมันดีมันสมัยปัจจุบัน พอดีแม่เรารอดนะ ดึงแม่แล้วอุ้มแม่เลย อุ้มแม่ สมัยนั้นเลย ไม่มีรถเข็นหรือไงในโรงพยาบาลเราจึงได้อุ้มแม่เรา ตัวใหญ่ที่แม่เราเนี่ยนะเราก็ตัวเล็กกว่าแม่เรา เราก็ห้าสิบกว่ากิโลแม่เราต้องแปดสิบกิโลแบกเอา <laughs> แบกแม่วิ่ง <laughs> จนแม่รอดมา เราไม่ใช่พวกพักเออเราไม่ใช่พวกผีบ้า เราไม่ใช่พวกไอ้กุยข้างถนนนี่ เราไม่ใช่ว่าไอ้อยู่ทางโลกแล้วเราเป็นคนเลวคนชามนี่ใช่ไหมล่ะเราดีมาตั้งไหนแต่ไรมา จะพูดถึงว่าบุญเราเราปฏิบัติธรรมตั้งแต่อายุสี่ขวบขวบห้าขวบ โน่นตั้งแต่โน่นเนี่ย อืมพุ่งจิตขึ้นสู่นภาอากาศ ลอยเล่นในนภาอากาศโน่นจิตเราพุ่งไปพุ่งไปเห็นไหมล่ะ อยากเห็นพระองค์สังฆราชพระองค์ทำสังคายนาใหม่ อืมลูกนะพี่นะดูนะลูกนะเอาใจช่วยพระองค์ จะมีพระดีสักกี่รูปลูกนั่นลูกพี่นาวนะ ลูกก็เห็นในหมู่คณะออกมานี่ก็ส่วนมากก็จับจ่ายใช้สอยเงินทอง เห็นไหมล่ะแต่งตัวเลียนแบบฆราวาส เล่นหุ้นเล่นแชร์เทศเลเทศเสียงออกเครื่องรางของขลังออกจำหน่ายเห็นแค่นั้น นี่ก็เลี่ยไรสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่ เห็นพระรูปไหนออกมาวิ่งเพื่อปกป้องหลักธรรมวินัยบ้าง เห็นไหมล่ะ สมัยนั้นก็เห็นองค์หลวงตาบัวเรานั่นนะหลวงตาบัวก็เข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วนะท่านเสียแล้วละขันแล้ว เหลือลูกศิษย์ ไหนล่ะลูกศิษย์หลวงตาอยู่ไหนล่ะ ฮะ ลูกศิษย์หลวงตาบัวอยู่ไหนล่ะ เงียบกิ๊บ ลาบจากก็ลาบปิดปากหมดหรือไง ยศถาบรรดาศักดิ์ปิดปากหมดหรือไงผมกราบขอขมาพระครูอาจารย์ด้วยนะมันก็เตือนใจผมเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก ผมไม่ได้มาจับจ้วงพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นศิษย์หลวงตานะ ผมอยากเห็นพ่อแม่ครูอาจารย์ศิษย์หลวงตาบัวนี่ รวมตัวกันปกป้องหลักธรรมหลักวินัย แทนคุณหลวงตาบ้างที เห็นแหเงียบ เห็นแต่ทะเลาะเบาแวงกันไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมา ผมกราบขอขมาด้วยนะ แต่วันนั้นก็ไม่เห็นว่ามีอะไรดีขึ้นมานี่ ไปที่สวนแสงธรรมนั่น พระก็ไม่กี่รูปนะ เห็นไหมล่ะแล้วพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นศิษย์หลวงตาบัวเยอะๆไปไหนหมดล่ะ สวนแสงธรรมนี่ นั่นน่ะ ที่จะมอบทองคำเข้าคลังหลวงนั่น มีพระกี่รูปถึงสามสิบรูปไหม โยมก็ประมาณสามสี่ร้อยแค่นั้นแหละ มีแค่นี้เหรอ ไหนล่ะครูบาอาจารย์ที่เป็นศิษย์ ที่หลวงตาไว้วางใจอยู่ไหน เราไปเราก็ดีอกดีใจที่จะได้ไปกราบพ่อแม่ครูอาจารย์สายผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัย แต่ไปแล้วก็เอองานก่อย ดังที่เห็นนั่นแหละ มันก็ทะเลาะกัน เหมือนกับไม่มีครูไม่มีบาสอน เนี่ยไม่เคารพหลวงตาบัวเหรอ ไม่กลัวว่าหลวงตาบัวจะเสียใจเพราะว่าลูกทะเลาะเบาะแว้งกันเหรอนั่น เห็นไหมล่ะ ที่เรานี่เคารพไม่ใช่อะไรหรอก เคารพพระพุทธเจ้าก็เลยเคารพหลวงตาบัว เห็นไหมล่ะหลวงปู่มั่นนี่เป็นผู้สอนหลวงตาบัว เพราะวินัยนี่อู้เข้มจริงๆหลวงปู่มั่นแม้แต่รองเท้านี่ ถ้าไม่อยู่ในพระวินัยหลวงปู่มั่นไม่ให้ใช้เลย ของเรายังอนุโลมอยู่นี่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ของเราก็ยังอนุโลม แต่หลวงปู่มั่นไม่เลยนะ หลวงตาบอกก็ไม่เลยนะ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ใส่รองเท้าสองชั้นก็ไม่ยอมให้ใส่ ต้องให้ใส่ชั้นเดียว ของเราก็ยังเห็นเป็นเย็บเป็นสองชั้นอยู่นี่ เพราะเราก็เย็บไม่เป็น รองเท้าแตะ นี่หลวงปู่มั่นไม่ให้ใส่เลยนะแต่มหาใจไปถอยนี่เป็นมหา เนี่ยจะสอนก็ได้ยังไงนี่ท่านเป็นมหานี่หลวงปู่มั่นดูที่ รองเท้าสองชั้นไม่ใส่ได้ไงอ่ะ หลวงปู่มั่นเรียนโต นี่หลวงปู่คำพองติโสนี่หมอบหมอบหมอบมาหลวงปู่มั่นนี่ หลวงนาเรานั่นแหละไม่ใช่คนอื่นหรอก แต่เสียดายว่าเราน่าจะบวชในสมัยนั้น ในสมัยที่เป็นหนุ่มโน่นตั้งแต่เป็นเณรโน่นน่าจะบวชตรงโน่นอยู่กับหลวงปู่คำพองติโสปานนี้ คงจะปกป้องพระพุทธศาสนาได้ดีกว่านี้หลายล้านเท่า นี่ว่าเราบวชเพิ่งบวชตอนแก่นี่ที่เรื่องของเรื่องมัน เราคิดว่าเราจะอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายจนตายเพราะเราต้องการเป็นพระอรหันต์นี่ เราไม่คิดว่าจะออกมาเป็นครูเป็นบาของใครเพราะเราเบื่อพระตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่น เราไม่กราบพระตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่นจะว่าไงล่ะจะไปกราบทำไมล่ะ เราถือศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อจะเป็นฆราวาส พระ ยังกินเหล้าเมาสุราอยู่ ยังกินข้าวทุกเวลา กลางคืนก็กินซกเล็กลาบเลือด ก้อยย่างดูที่